สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึงคดีที่เกี่ยวกับการกู้ยืมเงิน โดยมีคู่มือทะเบียนรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์เป็นหลักประกันในการกู้ยืมเงิน ผมมีกรณีศึกษานะซึ่งเป็นคดีที่ ถือว่าโจทก์นั้นใช้สิทธิ์ในการฟ้องโดยไม่สุจริตอย่างมาก เรื่องมีอยู่ว่า จำเลยได้ไปขอกู้ยืมเงินกับโจทก์ ในสัญญากู้ยืมเงินประเภท มีคู่มือ รถเป็นหลักประกันในการกู้ยืม ในวันทำสัญญากู้ยืมเงินนั้นนะครับ โจทก์ก็ได้ให้จำเลยนั้นเซ็นสัญญา โอนลอยรถไว้นะครับ นะพร้อมกับได้ ยึดนะคู่มือทะเบียนรถนะครับแล้วก็ สำเนาทะเบียนบ้านนะสำเนา บัตรประชาชนของจำเลยไว้นะ สาระสำคัญอย่างหนึ่งในสัญญากู้ยืมเงินนั้นนะระบุว่า หากจำเลยนั้นนะผิดนัดชำระกู้เงินนะไม่ชำระสามงวดนะยินยอมให้โจทก์นั้น ยึดรถนะครับแล้วก็นำรถนั้นไปขายให้กับบุคคลอื่นได้เงินมาเท่าไหร่ก็ มา หักกบลบหนี้ในสัญญากู้ยืมนะครับ หากหักกบลบหนี้กันแล้วเนี่ยนะยังมีหนี้ที่ ยังค้างอยู่นะครับจำเลยก็ต้อง รับผิดหนี้ส่วนนั้นอยู่ นะแต่ว่าหากหักกบลบหนี้กันแล้วนะครับมีเงินเหลือนะเงินส่วนนั้นก็ต้องคืนให้แก่จำเลย นะครับ อ พอจำเลยนะกู้เงินไปได้สักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ได้มีการผิดนัดชำระสามงวดนะ ต่อมานะครับทางโจทก์เนี่ยก็ได้ส่งพนักงานมายังภูมิลำเนาของจำเลยนะเพื่อยึดรถนะครับ ในวันยึดรถนั้นนะครับทางจำเลยก็ได้ถามหา หนังสือการส่งมอบคืนรถนะ จากพนักงานนะแต่พนักงานก็บอกว่าไม่สามารถออกหนังสือให้ได้นะเนื่องจากว่ารถคันดังกล่าวนั้นนะได้มีการโอนขายไปให้กับบุคคลอื่นแล้ว สิทธิ์นะในรถคันดังกล่าวนั้นเป็นของบุคคลอื่นแล้วจึงไม่สามารถที่จะออกหนังสือคืนรถหรือว่ารับรถให้แก่จำเลยได้นะ อันนั้นจำเลยก็จึงไม่มีพยานหลักฐานใดๆเก็บไว้ ต่อมานะครับทางโจทก์ก็ได้ฟ้องนะจำเลยให้รับผิดนะในหนี้ ที่ยังคงค้างอยู่นะครับ โดยบรรยายว่า โจทก์ จำเลยได้ค้างชำระหนี้อยู่ เท่าไหร่นะครับให้รับผิดอยู่ ในหนี้จำนวนนั้น โดยในคำฟ้องนั้นนะไม่ได้บรรยายว่าโจทก์ได้มีการยึดรถคันที่เป็นหลักประกันแล้วก็นำไปขายให้กับบุคคลอื่นแล้ว แล้วก็นำเงินมาหักจากหนี้ที่คงค้างอยู่ นะอันนี้คือใน คำบรรยายฟ้องนั้นไม่มีข้อความนี้นะ ซึ่งก็เป็นสิทธิของโจทก์นะครับที่จะฟ้องมายังไงก็ได้นะ เป็นหน้าที่ของจำเลยนะที่จะต้องหาพยานหลักฐานมาแก้ต่างในคดีนะ หลังจากนั้นจำเลยก็ได้มาปรึกษาผมนะแล้วก็เล่าข้อเท็จจริงให้ฟัง นะครับผมก็ได้รับเป็นทนายจำเลยในคดี หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ได้ เขียนคำร้องนะครับขอให้ศาล มีหนังสือเรียกพยานเอกสาร รายการจดทะเบียนรถคันดังกล่าวนะครับ ในวันสืบพยานนะครับ ในประวัติการจดทะเบียนนั้นนะครับก็เห็นชัดเจนนะครับว่ารถคัน ที่เป็นหลักประกันนั้นนะได้มีการโอนขายไปให้กับบุคคลอื่นแล้ว แล้วก็พยานหลักฐานก็ชัดเจนนะครับว่าตัวแทนของฝ่ายโจทก์นั้นนะครับได้เป็นคนดำเนินการในการโอนรถไป นะครับ เมื่อสืบพยานเสร็จแล้วนะครับ ศาลก็ได้มีคำพิพากษาว่า จำเลยไม่ต้องรับผิดต่อโจทก์สักบาทเดียวนะครับ เนื่องจากว่า โจทก์นั้นได้มีการยึดรถไปแล้วก็มีการขายให้กับบุคคลคนอื่นแล้ว เงินที่ได้จากการขายนั้นน่ะก็พอสมควรแก่หนี้ที่จำเลยติดค้างอยู่นะจึงไม่ต้องรับผิดแก่โจทก์ นะครับอันนี้ก็คือเป็นคำพิพากษาแบบสรุปย่อๆนะครับใจความได้ประมาณนี้ นะ เพราะฉะนั้นนะครับ สำหรับคนที่จะไปกู้ยืมเงินนะ ในสัญญาที่มี คู่มือรถยนต์นะหรือว่ารถจักรยานยนต์เป็นหลักประกันในการกู้ยืมนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องเก็บไว้เลยนะก็คือพยานหลักฐาน สัญญากู้ยืมเงินนะครับ นะ พยานหลักฐานอันที่สองก็คือว่า ในวันที่ทางพนักงานของผู้ให้กู้ยืมมายึดรถนั้นนะครับจะต้องถามหานะครับว่า เขาจะต้องมีหนังสือการส่งมอบรถหรือว่าคืนรถให้แก่ ทางฝ่าย เจ้าหนี้นะครับ หากเขาอ้าง เหตุผลต่างๆเนี่ยนะอันนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ หากเขาไม่มี หลักฐานการคืนรถให้นี่ห้ามคืนเด็ดขาดนะครับ หากว่าเขายืนยันที่จะยึดรถนะครับเราก็ต้อง แจ้งตำรวจนะหรือว่าแจ้งผู้นำท้องถิ่นในขณะนั้น ให้มาดูให้มาแบบรับทราบเหตุการณ์ในขณะนั้นนะครับ นะ อันนี้ก็คือเป็น พยานหลักฐานสองอย่างที่ทาง ฝ่ายจำเลยหรือว่าทางฝ่ายผู้กู้นี่จะต้องเก็บไว้นะครับอย่างน้อยก็สิบปีขึ้นไปนะครับเพราะว่าอายุความในคดีนี้เนี่ยมันสิบปีนะฮะ เมื่อเรามีพยานหลักฐานแบบนี้นะครับ เมื่อฝ่ายทาง เจ้าหนี้นะหรือว่าผู้ให้กู้เนี่ยฟ้องมานะครับเราก็สามารถนำพยานหลักฐานสองอย่างนี้ ไปต่อสู้ในคดีได้นะ แม้ศาลจะไม่ยกฟ้องโจทก์นะแต่ว่าก็เชื่อว่านะครับ จะสามารถ ทำให้ศาลมีคำพิพากษาเนี่ยลด จำนวน ทุนทรัพย์ที่โจทก์ฟ้องมาเนี่ยลงได้มากนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทางผู้กู้ยืมเนี่ยจะต้อง จำไว้นะแล้วก็ต้องเก็บพยานหลักฐานดังกล่าวไว้ให้ดีนะครับ